มีพลังงานของคนคนหนึ่งที่เขาเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะคุณนะคะ คุณไปทำอะไรเขาอะเขาคนนั้นเป็นใครที่แบบ คิดถึงคุณอะจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ต้องแบบ หลับๆตื่นๆลุกขึ้นมาคิดถึงหน้าคุณอะเขาคนนั้นเป็นใครมาดูพลังงานไพ่กันนะคะ โอ้โห คนคนนี้เป็นคนที่ คุณน่าจะคบอยู่คุยอยู่ดิวอยู่ในตอนนี้นะ คุณ เขา ไม่ใช่คุณสิ คุณเป็นคนที่เขาเคยอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้พบให้ได้เจอคุณน่ะ การที่คุณเข้าไปในชีวิตของเขาอะเขามีความรู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆมากๆเลยอะคนคนนั้นโอ้เป็นรักทางไกลด้วยอะเป็นคนทางไกลเป็นรักทางไกลทำไมเขาคิดถึงคุณจนถึงขั้นอยากจะมารับคุณอยากให้คุณไปอยู่ด้วยอยากให้คุณไปอยู่ใกล้ๆอยากให้คุณไปแบบดูแล take care เขาโอ้โห พ่อบุญทุ่ม โอ้โหคนคนนี้เตรียมตัว support คุณทุกรูปแบบ พ่ออีโก้มาดนิ่งคนคนนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถสูงมากๆฐานะเขาก็ไม่ธรรมดา คุณดิวอยู่กับพ่ออีโก้ฐานะการงานการเงินมั่งคั่งมากระดับ CEO เลยนะคะเนี่ย อืมแล้ว คุณก็เหมือนคุณเป็นความโชคดีของเขาอะ เขาไม่เคยได้พบได้เจอใครที่ดีแบบนี้มาก่อน การได้มีคุณเข้ามาในชีวิตอะเขายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอะ เขาไม่เคยเจอใครเหมือนคุณเนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่เขาแบบคิดถึงคุณหนักมาก เครียดนอนไม่หลับเอาคุณออกจากหัวไม่ได้พ่ออีโก้พ่อมานิ่งคนคนนี้ไม่ค่อยแสดงออกนะ นิ่งเงียบมาก ไม่ค่อยโรแมนติก แต่คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ เรียกว่าแสดงออกด้วยการกระทำ พูดจริงทำจริง คนคนนี้พร้อมที่จะเข้ามา support ชีวิตของคุณ พร้อมที่จะมาเปย์คุณในทุกๆเรื่องเลยนะคะเนี่ย อารมณ์เขาแบบ อยากให้คุณไปอยู่ใกล้ๆอะ คุณกับเขาน่าจะเป็นรักทางไกลด้วยนะ พออีโก้มานี่ขออีกใบหนึ่งโอ้ confirm เขาล็อกมงไว้ที่คุณคนเดียวอะ คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่เคียงคู่เคียงข้างไป ตลอดจนลมหายใจสุดท้ายของเขาอะ เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆเนี่ย ที่เขาเครียดนอนไม่หลับเพราะอะไร เพราะเขาแบบทนคิดถึงคุณไม่ไหว กลัวจะมีใครมาแทรกกลางระหว่างคุณกับเขาด้วยเนี่ย เพราะเขาเลือกแล้วไง คุณคนเดียวเท่านั้นน่ะที่เขาเปิดใจยอมรับ ต่อให้จะมีใครคนอื่นเข้ามาหาเขามากมายนะ เขาปิดหมดเลย เขารอคุณคนเดียว เขาเลือกคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตน้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยจ้า